สวัสดีครับ กับ ปลูกทุเรียนภาคอีสานดินร่วนปนทรายนะครับ ก็ใครที่หลงเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ จะอธิบายนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าโนนขานะครับ ของ อำเภอนาคูนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ของบ้านนาคูนะเป็นป่าโนนขานะครับ เดิมทีแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่นี้เป็นป่าครับ เป็นป่าแล้วก็ได้มาทำการ ถางนะครับ บุกเบิกถางนะครับ แล้วก็ เดิมทีแล้วก็จะเป็นหลังจากถางแล้วเนี่ยก็ปลูกกล้วยครับ เป็นสวนกล้วยก่อนนะครับ ทีนี้ ตอนนั้นเนี่ยทางผมและแฟนก็ยังทำงานอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานีอยู่นะครับ เดินทางกลับมาบ้านครั้งหนึ่งก็คือช่วงปีใหม่นะครับ ก็เลยเอาทุเรียนทดลองเอาทุเรียนมาปลูกไว้นะครับ ประมาณ5ต้นนะครับ เสร็จแล้ว ผมก็กลับไปทำงานต่อนะ ก็มีทางลุงนะครับ ลุงซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะ ก็คือลุงโยนะครับ เป็นเจ้าของพื้นที่นี้ เป็นคนดูแลให้นะครับรดน้ำ ผ่านมา1ปีเอ๊ะ ก็ ทุเรียนมันก็รอดนะครับ2ต้น แต่ว่ามันก็การเจริญเติบโตมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ รอดมาแค่2ต้นนะครับ เอ๊ะ ผมก็เลยเห็นว่า ก็มันรอดอ่ะ เราไม่ได้ดูแลอะไรมากมายก็ยังรอดนะครับ ก็เลย มาทำการทดลองปลูกนะครับ ปลูกเพิ่มเติมนะครับ ปลูกเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะ อย่างต้นนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่า งามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ดินนะครับ ดินบริเวณนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ดินบริเวณที่ปลูกนะครับ นี่นะครับ เสียมนะครับ ดูนะครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับ ดินค่อนข้างแข็ง ซึ่งก็เป็นดินร่วนปนทรายนะ เป็นดินร่วนปนทรายครับ นี่ ครับ นี่นะครับ ดินอันนี้ฝนมันตกนะ มันก็เลย ดินมันก็เลยมันจะมีความร่วนนิดหน่อย ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย มันจะแข็งมากครับ มันจะแข็งมากเลยนะครับ ในพื้นที่ที่เอาทุเรียนมาปลูกนะ ผมก็ทำการปลูกโดยการ ใช้ ฟางข้าวนะครับ ใช้ฟางข้าว มาคลุมโคนเขาไว้นะครับ ซึ่งต้นนี้เนี่ยที่ผมถ่ายให้ชมเนี่ย ผมได้ทำการขยาย โคน ของเขาออกมาแล้วนะครับเป็น โพนใหญ่ขึ้นแล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชม ต้นที่ผมปลูกนะครับ แรกๆช่วง ที่เอามาปลูกปี2ปีแรกผมก็ไม่ได้ ดูแลมันเท่าที่ควรนะครับทำให้การเจริญเติบโตของทุเรียนมันก็ไม่ได้ดี สักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ แรกเริ่มทีก็จะทำประมาณนี้นะครับ ปลูกครั้งแรกเลยเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้เอาฟางมาคุมเขานะ แล้วทุเรียนมันก็เลยชะงักครับ มันก็เลย ไม่เติบโตครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งต้นนี้ผมได้ พูน มันไปพูนโคนมันไปแล้วนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ท่านจะเห็นได้นะครับ เห็นไหม ยอดมันจะ เจอปีแรกที่มาปลูกเนี่ย เนื่องจากว่าไม่ได้คลุมฟางเขานะครับ มาเจอเรื่องปัญหาก้านธูปครับ ยอดเป็นก้านธูปนะครับ เสร็จแล้วก็พอดีผมมีเพื่อน ที่จังหวัดชุมพรน่ะเป็นที่ปรึกษานะครับ ก็คอยสอบถามเรื่อง <laughs> อาการ แล้วการดูแลรักษาเขาก็แนะนำมานะครับ ก็เลยมาบำรุงรักษานะครับ ส่วน การปลูกทุเรียนในภาคอีสานเนี่ย ดินร่วนปนทรายเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันครับ กับ ทาง ดินที่ทางภาคใต้นะดูครับนี่ครับ สวนนะครับก็มีปลูกตะไคร้นะครับ ปลูกกล้วยนะครับ ซึ่งเริ่มแรกเลยมันก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ คือทุเรียนเนี่ยผม เอามา ปลูกเสริมในสวนกล้วยนะเป็นการ ทดลองปลูกส่วนแหล่งน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ น้ำประปานะครับ ใส่เองนะครับ ไว้รดนะครับ นี่นะครับ ส่วนต้นนี้ก็ที่สวนนี่มันจะมีอยู่ด้วยกัน3ชุดนะครับ ชุดแรกคือ5ต้นแรกที่รอด2ต้นนั่นนะครับ แล้วก็นี่เป็นตรงนี้เป็นชุดที่2นะครับ เป็นชุดที่2ก็คือมี4ต้นครับ แล้วก็ชุดหลังเนี่ยผมเปิดปลูกเพิ่มอีกนะครับ โดยทั้งหมดของสวนนี้ก็จะมีด้วยกันประมาณ40กว่าต้นนะครับ ซึ่งนี่นะครับดูนะครับ ล่มกล้วยนะครับ นะครับ นี่ครับ ก็จะมีนี่ครับคอนเคนนะครับ ก็คือปลูกเป็นสวนผสมผสานไปครับ ทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้ว ก็คือเอามาทดลองนะครับ ทดลองปลูกก่อนนะครับ โดยนี่นะครับ แรกเริ่มก็ไม่ได้ ตั้งใจที่จะปลูกทุเรียนนะครับ เพราะว่าเขาปลูกกล้วยมาก่อนนะครับลุงโยปลูกกล้วยมาก่อน ก็เลย ทุเรียนก็เลยจะต้องมาเสริมหาพื้นที่ว่างนะครับ เพื่อปลูกทุเรียนนะ มันก็เลยจะไม่ได้ เป็น แถวเป็นแนวที่สวยงามนะครับ นี่มีต้น ส้มด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดหลังนะครับ ที่ว่าผมเอามาปลูกเพิ่มนะ คือสวนนี้เนี่ยผมจะทำการเป็นคล้ายๆสวนทดลองเลยครับ สวนนี้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ผมปลูกล่าสุดต้นนี้อายุ ประมาณ9เดือนนะครับ อายุประมาณ9เดือนต้นนี้นะครับ ก็จะมีต้นเล็กๆนั่นก็คือผมเพิ่งเอามาปลูกใหม่นะครับ พอดีช่วง สงกรานต์นะครับ ปี65ปีนี้นะครับ ผมกลับไปใต้ก็เลยไปแวะซื้อทุเรียนบ้านมานะ เพื่อที่จะทำการเสริมรากเขานะ นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำคลิปก็เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับสำหรับให้ ท่านที่สนใจในการปลูกทุเรียนนะ อย่างผมเองเนี่ยผมบอกแล้วว่านี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นคู่นะครับ เนื่องจากว่าต้นเล็กอ่ะ ก็อายุ ประมาณ9เดือนแหละเท่ากับต้นเมื่อกี้แหละ ครับ แล้วก็ต้นใหญ่เนี่ยผมซื้อมา150บาทนะครับ ซื้อมา150บาทเนี่ยความสูงประมาณศอกหนึ่งนะตอนนี้มันเป็นแขนแล้วอ่ะมันโตค่อนข้างไวนะครับ เนื่องจากว่า ได้วิธีการดูแลนะ การบำรุงดูแลนะครับ จาก หาความรู้หลายๆแหล่งด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ดินนะครับ การปลูกทุเรียนดินเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ต้องดูแลดินให้ดีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมา ถ่าย การเสริมนะครับ เสริมโคนทุเรียนนะครับ ให้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นคู่เหมือนกันนะครับ เป็น อย่างที่บอกครับก็คือเป็นการทดลองปลูกไปเรื่อยนะครับ ว่าแบบไหนมันจะดีที่สุดนะครับ มีทั้งต้นเดียวนะครับ ต้นคู่เสริมรากนะครับ ผมจะ ทดลองไปเรื่อยครับ แล้วก็ มีต้นนี้ครับ มีต้นนี้ต้นหนึ่งที่ อันนี้ก็อายุประมาณ 8-9 เดือนแล้ว แต่ว่าเขาไม่ เจริญเติบโตเลยนะครับ ต้นนี้ต้นใหญ่เนี่ยต้นซ้ายมือเนี่ย นะครับ มันไม่มีการเจริญเติบโตเลย แล้วก็ทำการขุด ดูรากไปตัดรากไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็แตกใบออกมาครั้งชุดหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวจะ มาติดตามผลดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากช่อง ปลูกทุเรียนภาคอีสานดินร่วนปนทรายไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีมา อัปเดตนะครับ ของ เรื่องการดูแลรักษาทุเรียนนะครับ จะมาทำเรื่องนี้นะครับพร้อมแบบคือมือใหม่ครับ มือใหม่ก็เป็นรุ่นใหม่ด้วย ไม่เคยปลูกทุเรียนเลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ ติดตามรับชมกันครับ ขอบคุณครับ